สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน พาวเวอร์ จำกัด มหาชน พลังงานทดแทนสะอาดและสีเขียว Clean and Green Renewable Energy
เครื่องดื่มโปรไวต้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้แล้วปลอดโควิด มีจุลินทรีย์โปรไบโอติก ช่วยย่อยอาหารและสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย มีวิตามินซี บี สาม บี ห้า และ บี หก แคลอรี่ต่ำเพียง สามสิบ กิโลแคลอรี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการพระเครื่องสุวรรณภูมิโดยอาจารย์รันมรดกไทยนะคะ
ครับ
ทุกครั้งเนี่ยมาพบกันเป็นประจำวันจันทร์แล้วก็วันพุธแบบนี้นะอาจารย์เริ่มว่างแล้วใช่ไหมคะ
ต้อง ครับ ว่างแล้วว่างแล้วว่างแล้วนะครับจะเหลือก็
อ้าวว่างเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้น อ่า
งานประกวด
ค่ะมีวันไหน
แล้วก็ น่าน่าจะเป็นเดือนหน้าละ
เดือนหน้านะคะ
น่าเดือนหน้าจะไปเฉพาะเสาร์อาทิตย์แล้ว
ค่ะ
อ่านะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย เดือนหน้าจะเดินทางไปท่าสะแบงอีกสักหนึ่งวัน
อ่า
เนื่องจากว่ายังไม่ได้ถวายเงิน
ค่ะ
นะครับ ถวายวันนั้นไปหกล้าน
อ๋อ
<coughs> ถวายไปหกล้านนะครับแล้วก่อนหน้านั้นอีกหนึ่งล้าน
ค่ะอาจารย์
เหลือยอดที่ประมูลเนี่ยกำลังไล่เก็บอยู่
ค่ะ
อีกสองล้านหก
อืมดีจัง
อีกสองล้านหกกับแปดหมื่นหรือไงเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะครับ
ค่ะนะคะ
อีกสองล้านกว่าบาทจะนำไปถวายท่านอาจารย์ที่วัด
อ่า ค่ะก็
ก็เร็วๆนี้แหละนะครับ
อ่าอนุโมทนากับอาจารย์ด้วยนะคะ
ครับ
ยังไงแล้วมาติดตามรายการพระเครื่องสุวรรณภูมิทุกวันจันทร์แล้วก็วันพุธแบบนี้นะคะบ่ายสามจนถึงสี่โมงเย็นหนึ่งชั่วโมงค่ะคุณก็จะได้อยู่กับอาจารย์รันมรดกไทยดิฉันณัฐทิชากรกลมนันท์นะรายงานตัวอีกรอบหนึ่งเพราะว่าก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับพระเครื่องโดยอาจารย์รันนี่แหละอธิบายให้กับคุณผู้ชมทางบ้านได้ติดตามกันนะ
ครับ ครับ
เอฟ ซี ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยในเพจ Facebook พระเครื่องสุวรรณภูมินะคะแล้วก็ผ่านทาง
นะครับ
YouTube กด Subscribe ด้วยนะจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆที่เราจะต้องมาดูมาอยู่เป็นเพื่อนกันทุกจันทร์แล้วก็พุธแบบนี้นะคะแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยใน TikTok นะคะเพิ่มยอดให้กับรายการสักนิดหนึ่งอาจารย์ก็จะได้มาไลฟ์ให้ได้ติดตามกันก่อนหน้าที่จะเข้ารายการด้วยนะคะรายการพระเครื่องสุวรรณภูมิวันนี้อาจารย์รันนะคะช่วยบอกหน่อยว่าอาจารย์มี
ครับ ครับ อืม
plan ที่จะต้องเดินทางอีกทีนึงเดือนหน้าเลยไหมคะ
เดือนหน้าครับ เดือนหน้าเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกดแชร์แป๊บหนึ่งอ่ากดแชร์ไปแล้วนะครับ
ค่ะ ได้เลยนะคะ
เดือนหน้าเนี่ยก็จะเป็นงานประกวดพระเครื่องแล้ว
ค่ะ
ก็สบายใจได้ ช่วงนี้เพื่อนๆส่งรูปถ่ายกระหน่ำกันส่งมาได้เลย
ค่ะ
นะครับ กระหน่ำส่งมาที่ไลน์ได้เลยครับตั้งแต่วันนี้มีเวลาว่างนะครับ
มีเวลาเช็คละ
มีเวลาตรวจสอบแล้ว
อ่า ค่ะ
แล้วพระเครื่องของอาจารย์สุริยันเนี่ยรู้สึกว่าผมจะตกค้างอยู่แค่สองเจ้านะ
ยังไงอาจารย์
อ่าก็ยังไม่ได้ส่งให้เขาอ่ะ
อ๋อ
อีกสองเจ้าแค่นั้นเอง เจ้าหนึ่งน่าจะเป็นลูกย่อย แต่อีกเจ้าหนึ่งน่าจะมีเหรียญเงิน น่าจะเป็นเหรียญเงินลงยา
อืมค่ะ
อ่า แล้วก็มีมีลุ้นด้วย เรียนให้ทราบพระวิ่ง
มี ยังไงอาจารย์อธิบายหน่อย
พระวิ่งทีหลังครับราคาขยับทีหลัง
อ๋อ
อ่าราคาขยับทีหลังแต่ต่างกับท่าสะแบงนะ
อืม ค่ะ
ท่าสะแบงนี่โอ้โห
ต่างยังไงอาจารย์
ราคาขยับตั้งแต่วันตั้งแต่เปิดรับจองตั้งแต่เริ่มนะยังไม่มีแผ่วโดยปกติเนี่ยก่อนพระออกเนี่ยพระมันจะสโลว์ถอยช่วงหนึ่งแต่นี่มัน
ตั้งแต่เริ่มเลยใช่ไหม เริ่มรับจองเลย อา ค่ะ อืม
มันมีหลากหลายอ่ะมันมีหลากหลายให้เราเลือกเล่นพระมันเลยขึ้นทีละรายการทีละรายการ
ค่ะ อืม
แล้วตอนนี้ไก่เนี่ยฉุดไม่อยู่
โอ้โฮ
ฉุดไม่อยู่จริงๆนะครับนะ
อ้อ
ผมล่าสุดไปร่วมพิธีงานพุทธาภิเษกมานะครับ
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะเหรียญรวยหน้าเก้าดีนี่เลย
ยังไงคะ
นะ
โอ้โฮมามีเสื้อด้วยนะ
รวยนะรวยหน้าเก้าดีนะครับรวยหน้าเก้าดีวันนี้ก็ห้อย
<chuckles>
ห้อยไก่มาแล้วนะครับนี่นี่ไก่ท่าสะแบงแพงกว่าทองคำนะครับ
อุ๊ย
เหลือเชื่อนะยิ่งเป็นเก่าไก่ดำเนี่ยตวงสี่ห้าหมื่น
อ๋อ แล้วนี่เท่าไรนะอาจารย์ราคา
อันนี้เราห้อยไก่แดงก็พอ <laughs> จะถูกจะแพงจะแดงไว้ก่อนนะครับ
<laughs> ค่ะ
นี่อันนี้เป็นพิมพ์ทรงไก่นะครับเป็นพระแจกในพิธี
อืม ค่ะ
พระแจกในพิธีไม่มีจำหน่ายครับ
นี่เหรอ โอ้โฮ
ให้คุณออยทายเนี่ยอย่างนี้ตัวเท่าไหร่
นี่นะ
อ่า
อะ
ต้องมี แปดพัน ครับ
จริงเหรอ?
จริง เนี่ยไก่ท่าสะแบง
โอ้โฮ งั้นอย่างงี้อนาคตไกลนะเนี่ย ถ้าอาจารย์พูดอย่างนี้
ไกลแน่นอนครับอนาคตหมื่นสองหมื่นแน่นอน
โอ้โฮ
นะครับในเร็ววันเนี้ยภายในเดือนเนี้ยน่าจะขึ้นหมื่นสองหมื่น
อาจารย์อันนี้เนื้ออะไรนะคะ
อันนี้เนื้อดินเผา
เนื้อดินเผา
ใช่เนื้อดินเผานะครับ
อา
ไก่ท่าสะแบงแรงจริงๆอ่าเดี๋ยวจะให้ไปชมภาพพิธีพุทธาภิเษกทั้งภาพนิ่งนะครับอันนี้อันนี้เป็นจำนวนอันนี้ให้คุณออยคิดเล่นๆนะ
แรงมากนะคะ อา ขอดูหน่อย ค่ะ ค่ะ
ให้คุณออยคิดเล่นๆนะครับว่าจำนวนพระที่เราแจกในพิธีที่เราทำมาแจกฟรีๆเนี่ย
อา
ณปัจจุบันเนี่ยไก่ทำห้าพันองค์
ค่ะ
ไก่ทำห้าพันองค์นะครับฟังดีๆนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะคิดเป็นตัวเงินให้
อา
อ่าไก่ทำห้าพันองค์อ่า
อืม
ปัจจุบัน ปัจจุบันเล่นกันองค์ละอ่าประมาณสักตีต่ำสุดอะ มันปกติมัน ห้าพัน อยู่แล้วใช่ไหมแต่อันนี้เราตีเลทต่ำๆเลย
ค่ะ อยู่ที่
ตีเลทต่ำๆเลยอยู่ที่ตัวละ สองพันห้าร้อย
สองพันห้า
นะคูณ ห้าพัน ก็เท่ากับ สิบสอง ล้าน
สิบสองล้านห้าแสน
อ่าถูกต้องไหม
อืม
ปิดตาทำแจกเนี่ย สามพันหนึ่งร้อย องค์
สามพันหนึ่งร้อยองค์
อ่าปัจจุบันเนี่ยมัน สามพัน
ราคาล่ะอาจารย์
ตีตีต่ำๆพันหนึ่งอ่ะ
ราคา
อ่าเนี่ยตีตีขายเลยพันหนึ่งเนี่ยเท่ากับคูณ
อ่ะ
สามพันหนึ่ง เท่ากับ
สามล้านหนึ่ง
สามล้านหนึ่งแสน
อืม
เมื่อกี้สิบสองล้านใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเหรียญอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญเหรียญละพันน่ะ
โอ้โหสาม
สิบห้าล้าน รวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดอ่ะสามสิบล้านกับหกแสนที่แจกให้ฟรีเลยแจกเล่นกันฟรีๆเลย
โอ้ แจกเฉยๆเลยไม่ต้องซื้อเหรอ
แจกเฉยๆเลยนะครับแจกในพิธีให้รู้จักไปเลยครับว่าเนี่ยงานของอาจารย์ต้อยเนี่ยยิ่งใหญ่ขนาดไหน
อื ม ไม่น่าจะเหลือแล้วนะ
แฮปปี้ทุกคน
ไม่น่าจะเหลือแล้วไหมอาจารย์
ไม่มีเหลือ
<laughs>
อันนี้เป็นภาพในพิธีนะครับก่อนก่อนงานพุทธาภิเษกเราได้ท่านอาจารย์ต้อยได้บริจาคพระองค์นี้ไป
ค่ะ ค่ะอาจารย์
นะครับซึ่งเป็นพระสมัยรัชกาลยืนทีมงานเนี่ยยังสร้างพระบูชาอีกนะครับสร้างพระบูชาสุโขทัยซึ่งเรามีต้นแบบอยู่แล้วนะครับเรามีแบบเพราะเนื่องจากว่าอาจารย์ทั้งทั้งอาจารย์ต้อมแล้วก็ท่านอาจารย์
อืม ค่ะ ค่ะ
ดิเลกเนี่ย ท่านเคยปรารภไว้นานแล้วว่า
ค่ะ
ท่านอยากได้ พระบูชาที่ย้อนยุค
อา
แต่หน้าตักกว้างๆแต่หาช่างปั้นเนี่ยมันไม่เหมือนนี่ตอนถวายเงินหกล้าน
ค่ะ อ๋อ โอ้โฮ อื
นะครับ
ม
หาช่างปั้นมาแล้วปั้นไม่เหมือน
ค่ะ
ปั้นยังไงก็มันมันศิลป์น่ะมันผสมอ่ะ
อา
คือช่างเขาจะเอาศิลป์ยุคใหม่เข้าไปผสมเพราะฉะนั้นมันมันไม่บริสุทธิ์
ค่ะ
ท่านเนี่ยมีดำริว่าอยากจะได้สุโขทัยทั้งสองรูป ทั้งท่านอาจารย์ดีเลกแล้วก็อาจารย์ต้อมทางเราจึงได้สแกนให้เลย
อ๋อ ค่ะ
นะค่าสแกนก็ปาเข้าไปตั้งสามแสนห้า
อื้อฮือ
นะแล้วค่าค่าเทค่าหล่อสององค์เนี่ยตกองค์ละห้าแสน
ค่ะ
นะครับหล่อที่ไฟอาร์ตนะหล่อไปองค์ละห้าแสนแล้วก็ถวายวัดท่าสะแบงหนึ่งองค์
ค่ะ
ถวายวัดหนองทรายหนึ่งองค์นี่อันนี้เป็นองค์เก้านิ้ว
ค่ะอาจารย์
แจกทีมงานคนละองค์
โอ้โฮ
นะแจกทีมงานคนละองค์ก็ร่วมพิธีพุทธาภิเษกแล้วทางทีมงานเนี่ยต้องขอโทษด้วยวันนั้นเนี่ยน่าจะขาดตกบกพร่องบางประการ
ค่ะ เรื่อง อะไร
เราคิดไว้ว่าคนที่จะมาร่วมในพิธีเนี่ยประมาณสัก หกพัน คน ห้าพัน
ค่ะ
คน
อา
นะแต่พอเราไปถึงเนี่ยพอเราไปถึงวัดเนี่ยคนร่วม สี่หมื่น เกือบ ห้าหมื่น คน
โอ้โฮ
ปวดหัวเลย
หลายเท่าตัวเลยนะคะ
ใช่ไอ้เหรียญจำนวนเหรียญที่เอามาแจกเนี่ย
อืม
หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญเนี่ย นี่นี่ดูคนอ่า
โอ้โฮ
อันนี้คนมาเข้าแถวตั้งแต่ตีหนึ่ง
คนเยอะมาก
มาเข้าแถวเพื่อรอเนี่ยเพื่อรอรับวัตถุมงคลแจกฟรีของวัดเนี่ยของวัดท่าสะแบงเนี่ยนะครับเยอะมาก
อื้อฮือ โอ้โฮ เยอะมาก เยอะมาก
ล้นหลามมากนะครับวันนั้นแจก wristband เลยเนี่ยแจกไปรอบแรกล่ม
อื้อฮือ
เพราะคนมันดันกันเข้ามาไงล่มแล้วก็หยุดแจกรอบสองล่มหยุดอีกนะ
อืม อื้อฮือ
พอทุกคนอยู่ในความสงบถึงค่อยๆเดินแจก
ค่ะ
แต่ก็เกือบจะไม่พอ
อาจารย์แล้วอย่างงี้เนี่ยเราเช็กยังไงอะว่าคนที่ได้แล้วไม่มาวนอีกอะ
อ๋อไม่เราตัด wristband ทิ้งเลย
อ๋อเราตักอ๋อเข้าใจแล้วอา
แต่ก็มีแต่ก็มีพวกหัวใสบางคนเนี่ยถือ ถือ wristband ที่ตัดแล้วอ่ะเอาหนีบๆมาอย่างเงี้ยผมก็เอามือสะกิดออกหมดเลยอ่า
ค่ะ เออ <laughs>
ว่ามือไอ้หลุดอย่างนี้ไม่ได้ไปออกออก
เออ
ไล่ออกหมดเลยนี่อาจารย์ต้อยเดินแจกเองเลย
เออก็ต้องซื่อสัตย์เนาะแบบนี้นะคะ
นะ โอ้ มีแต่คนขอเซลฟี่อ่าดาราดารายอดนิยมเลยอาจารย์ต้อยเนี่ยเนี่ย
โอ้โฮ เหรอ น่า คะ
อันนี้ยังสายแล้วนะครับแต่ช่วงเช้าเนี่ยไอ้ช่วงกลางคืนเนี่ยมาตั้งแต่ตีหนึ่ง
ค่ะ ยิ่งกว่านี้ อื้อฮือ
พอตกบ่ายมันเนี่ยคนรอบวัดเลยเนี่ยเนี่ยคุณออยดู
อืมส
ผมก็งงแบบเฮ้ย
เยอะมาก
ทำไมคนเยอะขนาดนี้เนี่ยรถเราเข้าวัดไม่ได้นะครับ
เนี่ยแหละ แล้ว แล้วไปจอดไกลหน่อยใช่ไหมเดินเอา
ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงอ่ะกว่าจะเอารถจอดที่วัดได้
โอ้โฮ อื้อฮื ม
ไม่น่าเชื่อนะครับแล้วคนแห่แหนมาจากทั่วสารทิศ
ค่ะ อื้อฮือ
ทั้งส่วนราชการเอ่ยอะไรเอ่ยที่เข้ามาร่วมงานมาร่วมในพิธีเนี่ยโอ้โหล้วนมาด้วยใจบริสุทธิ์นะครับ
อืม ค่ะ แล้วงานนี้เริ่มตั้งแต่กี่โมงนะคะอาจารย์
เริ่มตั้งแต่สองโมงเช้าเลย
แปดโมงเช้า
แปดโมงเช้านะครับสามโมงก็เริ่มบวงสรวงเริ่มอะไรกันแล้วนะครับเริ่มพิธีบวงสรวงเนี่ย
ไปยัน ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ
นี่ไอ้ผมได้ปิดตาทองคำมาหนึ่งองค์
นะคะ โอ้โฮ เป็นสิริมงคลจริง ๆ นะอาจารย์
ใช่
อาจารย์เช่ามาเหรอ?
ไม่ไม่ไม่ทีมงาน
ทีมงานได้
ใช่ มีแค่สิบสามองค์
อืม
ที่มีฝังตะกรุดนะ
สุดยอดๆค่ะ
อืมอันนี้พระเกจิที่มาร่วมในพิธี นะครับเรียกได้ว่าสุดยอดมากเข้มขลังมากๆนะครับ
เออ มากๆโอ้โฮ
มีหลวงปู่ประเสริฐ
ค่ะ
หลวงปู่ศิลานะครับเยอะหลายรูปวันนั้นน่ะ
อื
นะครับแถบอีสานทั้งนั้นเลย
ม ค่ะ
ล้วนแต่เป็นเกจิด
เกจิทั้งนั้น
ังๆทั้งนั้นเลยนะครับเรียกได้ว่าสุดยอดพิธีเลย
อืม สิ้นสุดงานประมาณสักกี่โมงนะคะอาจารย์
หกโมงเย็น
หกโมงเย็น
นี่หลวงปู่ศิลา
หลวงปู่ศิลา
ใช่
ท่าน ท่านอยู่วัด
อันนี้ท่านมีสำนักสงฆ์อยู่นะท่านท่านไม่ได้อยู่วัดอยู่สำนักสงฆ์
อ๋อ ค่ะ
นะครับนี่นี่ท่านอาจารย์ดิเลกนะครับวัดหนองทราย
ท่านอาจารย์ดิเรก
ท่านเนี่ยได้มีความอนุเคราะห์นะครับออกแบบเหรียญแกะมือนะครับเหรียญพิมพ์แกะมือให้แล้วก็ปั้นพิมพ์ปิดตาให้
ค่ะ โอ้โฮ
ให้ให้กับเนี่ยรุ่นเนี้ยรุ่นรวยหน้าเก้าดีเนี่ยนะครับพอบอกว่าเป็นของอาจารย์ต้อยอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ท่านก็มีจิตเมตตาเดี๋ยวปั้นปิดตาให้นะ
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ทำปิดตามาแจกฟรีๆให้
แจกฟรีด้วย
ใช่นะครับรวมเบ็ดเสร็จแล้วรุ่นนี้ถวายเงินไปทั้งหมดเนี่ยสิบเอ็ดกว่าล้าน
อืม โอ้โฮ
ยังไม่ได้สรุปยอดแต่รู้ว่าสิบเอ็ดล้านแล้วตัวเลขกลมๆแล้วแน่นอนถวายไปเจ็ดล้านแล้วก่อนหน้านี้
ค่ะ ค่ะ ก็ต้องทยอยไปเหรออาจารย์?
เจ็ดแปดเก้า เก้าล้านละ
อา ทยอยไปให้ครบ
นะเพราะว่าค่าพิธีค่าอะไรค่าพิธีนี่ประมาณสองล้าน
อืม
สองล้านนี่ยังไม่รวมค่าโรงแรมนะปิดโรงแรมสามโรงแรมนะครับ
อ๋อ โอ้โฮ
ปิดให้กับทีมงานเนี่ย
อลังการมาก
อลังการ
โอ
และไม่เคย้มีงานงานไหนงานใหญ่ขนาดนี้มาก่อน
อา
นะอันนี้เป็นปิดตาที่ท่านอาจารย์ดีเลก
ค่ะ
ปั้นให้อันนี้เป็นเนื้อเงิน
ปั้นให้เลย
ความโง่ของผมนะครับมีคุณยายท่านหนึ่งเนี่ยในพิธี
ยังไง ค่ะ ค่ะ
ผมคิดว่ารุ่นนี้มีตะกั่วทีมงานผมผมไม่รู้อะไรเลยนะครับนึกว่ามีมีเนื้อตะกั่ว
อา ค่ะ
ผมแกะให้คุณยายเนี่ยคุณยายท่านบอกว่าหนูแกะให้ยายหน่อย
อ้าว
ยายอ่ะอยากจะได้ไก่
อ้าว
อยากจะได้ไก่ผมแกะมาดูแล้วเป็นปิดตา
ค่ะ
เนื้อเงินมีแค่ร้อยองค์
โอ้โฮ อาจารย์แล้วยังไงล่ะ?
เชื่อไหมแกะออกมาขาวว่องเลยผมก็บอกเออเนื้อตะกั่วมั้งก็เลยคืนให้ยายไปขอซื้อสักก็ดีตอนนั้นนะครับห้าพันนี่ซื้อได้
แล้วแล้วแล้วไม่ติดต่อไปอะ
ไม่คอยหลังมาคนมันเป็นหมื่นหันมาอ้าวยายเป็นเออไม่เจอพอผมเดินไปถามคุณวัด
ไม่เจอแล้ว <laughs>
เอ เก้าเก้า เนี่ยบอกพี่วัดเรามีเนื้อตะกั่วไหมพี่วัดบอกไม่มีพี่มีแต่เนื้อเงินร้อยองค์ผมบอกอาชีพหายแล้ว
ค่ะ โอ้
หันหลังไปอีกทีบอกอ้าว
คุณยายหายไปแล้ว
ยายหายไปไหนอ่ะ
อา
แล้วเมื่อกี้ยายใส่เสื้อสีอะไรวะ
อ้าว
เออนั่นแหละงง
เออ
ปัจจุบันเนี่ยราคานะวันนี้ปิดตาเท่าไหร่รู้ป่ะเนื้อเงินเนี่ย
เท่าไรคะ?
สี่หมื่น
โอ้โฮ น่าเสียดายแทนอาจารย์เนาะ
ใช่ไก่เขาซื้อในพิธีวันนั้นนะมีทีมงานน้องๆที่บางคนเขาเหมารถมาใช่ไหมเหมารถบัสมา
โอ้โฮ เออ ค่ะ
รถบัสมาหนึ่งคันเขาจ้างคนมาเนี่ยสมมุติว่าสองร้อยห้าสิบคน หัวละพันออยว่าเป็นเงินเท่าไหร่
อื้อฮือ สองร้อยห้าสิบ หัวละ พัน
ถูก
ก็ ก็หลายอยู่
ใช่แล้วคนเอาที่เขาเหมามาเนี่ย
ค่ะ
มาขึ้นเงินกับเขาเนี่ยองค์ละสามพัน
โอ้โฮ
นะ
นี่เหรออาจารย์ นี่ๆๆๆนี่เนื้ออะไรนะ?
อันนี้ไก่ดำอันนี้หลายหมื่นอ่าเนื้อดินเผาไก่ดำนะครับอันนี้ของอันนี้น่าจะเป็นของโจ้อะหลังแบบผมกำลังขอซื้ออยู่เขาตีผมแสนหนึ่ง <laughs> แล้วเขาบอกโจ้เจ็ดหมื่นไม่ได้เหรอวะ
อา
บอกพี่เนี่ยพิเศษแล้ว
จะได้ไปต่อได้
เออพิเศษแล้วโจ้มันบอกสำหรับพี่โจ้เอาแสนหนึ่ง
หรือเปล่า? ค่ะ
นะครับองค์นี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังคาราคาซังกันอยู่อืมไม่น่าเชื่อแต่เมื่อคืนเนี่ยผมปิดไก่ขาวไปตัวหนึ่ง
อืม เหรอ
หลังแบบเหมือนกัน
ปิดไก่ขาวเท่าไรอาจารย์?
สองหมื่นสอง
อา
<laughs> อ่าอันนั้นปิดด้วยความไวนี่อันนี้ตอนยังไม่โทรม
ไวมาก ค่ะ
อันนี้ยังสดชื่นสดใสอยู่เลย
<laughs> มีโทรมด้วยเหรอ?
มีโซเนี่ยนอนหมดแรงอ่ะนอนหมดแรงเพราะว่าเราไปยืนตากแดดแจกของริมน้ำไง
<laughs> อ๋อ
แล้วเราเอาคนไม่อยู่ผมเนี่ยต้องขึ้นไปยืนบนโต๊ะเลย
อืม
ยืนบนโต๊ะไล่ทีละคนอย่ามุดนะถ้ามุดเข้ามาเนี่ยหมดสิทธิ์เราจำได้หมดอย่างเงี้ยอืม
ค่ะ อืมๆ อืม อย่านะ
ใช่ <laughs> โอ้โห
<laughs> อ้าว
นี่นี่ตัวตัวที่ผมปิดมาเมื่อคืน
นี่ ๆ โอ้โฮอาจารย์
เป็นหลังแบบน่าจะมีประมาณสักหลังแบบนี่มีประมาณสักสามสิบตัวแต่เรียนให้ทราบครับเนื้อขาวแบบนี้ทำยากมาก
ทำไมล่ะ?
มันบังคับไฟไม่ได้มันจะบังเอิญมีสีขาวเนี่ยไม่กี่องค์
อ๋อเหรอ
หนึ่งร้อยองค์ที่จะขาวบริสุทธิ์อย่างเงี้ย
อา
ร้อยต่อหนึ่งอ่ะ
คือ คือมีขาว นี่นี่คือขาวสุดแล้วใช่ไหมอาจารย์?
<laughs> ใช่ขาวโบ๊ะเลยเนี่ยขาวอวบเลยเนี่ยเหมือนคุณออยเลย
อาโอ้โฮ
<laughs> อย่างองค์อื่นเห็นไหมมันยังมีจุดส้มจุดดำจุดอะไรปะปนอันเนี้ยเพียวๆเลยเมื่อคืนเนี่ยเพียงแต่ลุ้นว่าพระมาถึงเมื่อไหร่
<laughs> อืม เข้าใจค่ะอาจารย์ โอ้โฮอย่างงี้ ถ้าอย่างงี้เนี่ย ในอนาคตไปถึงแสน
มันมาถึงอยู่แล้วตอนนี้
หรือไม่ อ้าว เหรอ
ก็ดำมันยังตีผมแสนหนึ่งเลยหลังแบบอ่ะ
อ้าวอา เห็นไหม
<laughs> แล้วผมจะไปบุกมาคู่กันไงผมก็สองจิตสองใจเลยนะเอ๊
เออ ขาวดำน่ะเนาะ
ยยังไงวะอะไรเงี้ยนี่คุณโอถาปกรณ์อันนี้วันวันที่เราไป
ใช่ไหม อา พี่โอ๋ก็ไป อา
ไปยังไงอะทำพระน่าอันนี้กำลังปิ้งไก่อยู่น่านะครับ
อ๋อ <laughs> เออ
เนี่ยก่อนปิ้งไก่
งดงามนะอาจารย์นะถือว่าเป็นเรื่องดี
อ๋อ
ๆ นะเป็นภาพงาม
ใช่
ๆ แบบนี้นะคะ เป็นสิริมงคลนำมาฝากเพื่อน ๆ แล้วก็แฟนคลับ
สองวัดเนี่ยหายห่วงทั้ง
ให้ได้ดูกัน เนาะ
ชั่วโมงนี้ต้องท่านอาจารย์ต้อมกับท่านอาจารย์ดิเลกนะครับดังมาก
โอ้โฮ อืมค่ะ
ไปไหนเนี่ยพุทธาภิเษกทีเนี่ยล้อมรอบเลยคนล้อมรอบ
โอ้โฮ ค่ะ
นะท่านอาจารย์ดิเลกไปอีสานเนี่ยก็โอ้โหเหมือนกับดารามีแต่มีแต่ลูกศิษย์เข้ามากราบแล้วก็ขอถ่ายรูปเนื่องจากว่า
อืม ถ่ายเซลฟี เซลฟี
นานๆจะได้เจอเกจิดังภาคกลางไง
เหรอ ที่ไปถึงที่นู่นใช่ไหมอาจารย์?
อ๋อ ใช่จากสุพรรณเนี่ยท่าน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 ขับรถไปนะครับ
อื้อฮือ ค่ะ
อ่าท่านเอารถบ้านไป
อืม
แล้วก็ไปจำวัดอยู่วัดใกล้ๆนั่นแหละวัดนนอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้ท่านก็ชวนอยู่
ค่ะ อืม
ผมก็เลยชวนลูกศิษย์ท่านนั่นแหละไปทานข้าว
อ้อ
เพราะเราเราต้องเลี้ยงอาหารเย็นเลี้ยงทีมงานต้องดูแลทีมงานสองวันสองคืนคิดดูแล้วกัน
ค่ะต้องดูแล อา นะ
ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
เออ
นะนะครับ
นะ ก็เนี่ย
สุดยอด
นะคะ เป็นเรื่องราวดีๆ
เป็นอะไรที่ใหญ่มากผมเห็นผมยังตะลึงเลย
เอออลังการมากอลังการจริง ๆ อาจารย์
อืม
นะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยอาจารย์เอาพระอะไรมาสอนลูกศิษย์ลูกหาบ้างเนี่ย
ครับ อ่ะวันนี้เป็นหลวงปู่บุญนะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับเนื่องจากว่าก่อนไปเนี่ยผมได้ซื้อพระชุดนี้แล้วก็มีระฆังหลังค้อนด้วยแต่วันนี้เอาสององค์ไปก่อนระฆังหลังค้อนเนี่ยเราออกไปหลายรอบแล้ว
หลวงปู่บุญ อา ค่ะ อ้อเอาเก็บไว้ก่อน
นะครับวันนี้มีป้อมใหญ่กับป้อมเล็กนะครับสององค์เลยพระมันอยู่ในกรอบก็เลยแถมให้
ค่ะ สององค์ อา
นะการอธิบายเนี่ยมันอาจจะกระชับนิดนึงมันอาจจะสั้นนิดนึง
ต้องต้องต้องถอดทองออกไหมอะอาจารย์
ไม่ต้องก็ได้ครับไม่ต้องขี้เกียจไปเลี่ยมใหม่อีก
ไม่ต้องนะคะ <laughs> อ้าว
<laughs> วันนี้ไม่ได้เตรียมเตรียมความพร้อมมานะครับ
ค่ะ นะคะ อา เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้อาจารย์พักสักครู่ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะ
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเช่นเคยนะคะ ใน YouTube แล้วก็ในเพจ Facebook แล้วก็ฝากกดติดตามใน TikTok ด้วย เดี๋ยวกลับมาค่ะ